นะคะพี่น้องที่ประเทศต่างประเทศนะคะพี่น้องทานข้าวกันนะคะพี่น้อง วันนี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องกับข้าวอะไรมั่งก็ไม่รู้พี่น้องก็ย่องก็แย่งอยู่เนี่ย โต๊ะก็แคบพี่น้องมองเห็นเท่านี้แหละผักก็ได้วางข้างบนหรอกพี่น้องมีผักไว้กินแก้เลี่ยนเลยนะกับผัดกะเพรานะพี่น้อง แต่ไว้ใต้โต๊ะนู่นน่ะ <laughs> โต๊ะมันแคบพี่น้องเดี๋ยวหาก่อนนะพี่น้อง เห็นผักอยู่ไหนเนาะมาทีนี้พี่น้องเลย ยากหลาย <laughs> เสียงพัดลมเลยนะพี่น้องพัดลมเป่าอยู่ข้างหลังเนี่ยตึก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 นี่ อากาศร้อนมากเลยวันนี้8 โมงกว่านะพี่น้อง พาพี่น้องไปซื้อกับข้าวแล้วก็มาถ่ายทานข้าวด้วยกันนะพี่น้องนี่ไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยผลไม้นะพี่น้อง8 โมงเช้าโอ้โหร้อนจริงนะพี่น้องไม่ได้ร้อนเล่นๆนะ โอ้โหการเทพนี่ ใครจะคิดว่ากรุงเทพเมืองสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อสมัยนี้ไม่ใช่แล้วนะถ้าสมัยพวกเราเป็นเด็กก็ใช่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนอากาศมันร้อนมากนะพี่น้องโอ้โห ดูนี่ก่อน ไม่ธรรมดานะพี่น้อง เหมือนเตาอบน่ะ8 โมงพี่น้องเอ้ย ที่คิดเห็นไหมสมัยพวกเราเป็นเด็กเวลาพ่อแม่เราเนาะตอนเป็นเด็กเนาะเวลาเขาเคยเห็นนะตอนนั้นเป็นเด็กนะพ่อแม่เขาเผาถ่านนะพี่น้องเลือดมันนี้ก่อน พ่อแม่เขาเผาถ่านนะพี่น้องข้าวโพดด้วยนะ คำว่าถ่านใช่ไหมพี่น้องมันจะมีไอร้อนเราไปยืนดูเขาเนาะ ร้อนบุบๆเลยนะ ร้อนแรงนะพี่น้องแบบนั้นเลยนะพี่น้อง ทุกวันนี้กรุงเทพไม่ธรรมดานะพี่น้องเอ้ยอยู่ยาก คนเขามีเงินมีทองพี่น้องเขาหนีไป อยู่ต่างจังหวัดกันหมดแล้วนะพี่น้องเขามาอยู่ในเมืองหรอกตัวเมืองเหล่านี้คนมีเงินมีทองก็ไปซื้อที่อยู่บ้านนอกนู่นอากาศดีๆนู่น มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศโมเตโมทานข้าวกันค่ะ วันนี้ก็มีนะพี่น้องนี่ อันนี้คือแกงเห็ดนะคะพี่น้อง แกงเห็ดใส่ใบยะนางใส่เห็ดฟางเลยนะพี่น้องใส่เห็ดหูหนูซื้อเข้ามา แล้วก็เนี่ยแกงจืด ช้อนกลางไปไหนหมดไม่รู้หาช้อนกลาง ว่ากับข้าวหลายอย่างพี่น้องทานมันต้องใช้แกงจืดเอ้ยถึงแกงจืดมันต้องใช้ นี่ ช้อนกลางนะพี่น้องนี่ แกงจืดต้มเลือดหมูพี่น้องใส่หมูสับนี่ โอ้หมูสับเขามีวุ้นเส้นด้วยนะนี่ แล้วก็ นี่ผัดกะเพรานะพี่น้องผัดกะเพรา น้องเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่ ผัดกะเพราหมูพี่น้องนี่ซื้อมาเหมือนกันหมดเลยซื้อหมดไม่ทำหรอกพี่น้อง มีไข่ดาวในจานข้าวด้วยไข่ต้มด้วยนะพี่น้องเนี่ยไว้ทานแล้วก็ห่อไปด้วยนะน้องก็ห่อไปทำงาน แล้วผลไม้มีชมพู่พี่น้องมีกล้วยมีกระโพดต้มนะพี่น้องมีปลาย่าง กับข้าวต่างบางหลายอย่างมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้องพูดทั้งอีสานทั้งไทยทั้ง อะไรไม่รู้เลย <laughs> มาค่ะทานข้าวกันครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดตามด้วยครับพี่น้องจะได้มีกำลังใจทำพีหน้าต่อไปครับพี่น้องท่านใดที่มาแล้วตอบช้าก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง ถ้าเลื่อนไปเห็นก็ตามไปแน่นอนถ้ามันหลายวันถ้าไม่เห็นก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องแต่พยายามตามหาให้เจอนะคะพี่น้อง ดาวอันนี้กะเพราต้องตักกะเพรามาใส่นะพี่น้องเนาะ ข้าว ตกโอเคพี่น้องไว้ได้เท่านี้แหละ อร่อย นี่เสียงพัดลมตึงๆเลยนะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนแห้ง ร้อนสุดๆพี่น้อง ถ้าเกิดนี่มันจะเห็นในนี้นะพี่น้องเขาถ่ายนะ มาละอ๋อไม่ใช่ เถิบไม่ได้พี่น้อง มันต้องเลื่อนมาอย่างนี้เนาะ ภาพก็ไม่ค่อยชัดมันมัวๆนะพี่น้อง เอาไอ้เครื่องเก่ามาถ่ายนะพี่น้องไอ้เครื่องใหม่มันก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ราคาถูกเนาะ โอ้ยละ7-8 พันนะ7,000 กว่า ไม่ค่อย work หรอกพี่น้อง นี่เงินซื้อราคาเป็นหมื่นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้ vivo รุ่นล่าสุดนะพี่น้อง 18,000พี่น้องโอ้โหอยากได้จังเลย เงินเรามันมีนิดหน่อยพี่น้องถ้าเรามาซื้อก็เกือบ เดี๋ยวเราจะไม่มีเงินใช้นะพี่น้องต้องมีเงินสำรองติดตัวนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาตั้งหลักนะพี่น้อง <laughs> หลายปีมาพี่น้องโอ้ยลำบากมากเลยตั้งแต่ ตอนที่โอ้นี่แม่ไม่สบายพี่น้องที่แม่เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆที่แกเป็นมะเร็งเนาะ เราก็เข้าแต่กลับไปบ้านกลับแต่บ้านเราก็ ไม่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะแต่ค่ารถค่ากินค่ารถกินอยู่อย่างนั้นนะตั้ง2 ปีพี่น้อง แล้วแกก็โอ้แกก็อึดนะแกก็สู้นะ แล้วแกก็ไม่ไหวแล้วแกก็เลยขึ้นสวรรค์ไปแล้วสงสารแกเนาะแกสบายแล้วแหละ ตอนนี้เราก็ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ พ่อก็สบายดี ก่อนภาระมันเยอะมาก มันหาเงินไม่ทันพี่น้อง คนเดียวเนาะ แกงจืดครับพี่น้อง ขอชิมมันเป็นยังไงนะอยากรู้จังเลยต้มเลือดหมูนะ ถ้ามาแซ่บก็จะแช่ไว้แล้วมาอุ่นไหมนะพี่น้อง ก็พอใช้ได้นะพี่น้อง <laughs> แต่จิ้มต้องทานร้อนๆนะ ขอทานกะเพราก่อนแล้วกัน กับไข่ดาวไข่ต้มไว้ก่อน ให้น้องก็ฝากเขาจะห่อไปด้วยนะ แล้วก็แบ่งไว้ เสียงพัดลมขอโทษอภัยนะพี่น้อง มันร้อนพัดลมมันเข้ามาเสียงดังไหม อากาศร้อนมากพี่น้องไม่เปิดก็ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ ช่วงตั้งหลักก็ไม่ค่อยกล้าใช้เงินหรอกพี่น้อง อันพอถ่ายวิดีโอได้ก็ถ่ายไปนะพี่น้องเนาะ ในช่วงตั้งหลัก อันนั้นปลานิ่มย่าง มะนาวแตงกวาข้างล่าง เดี๋ยวขอชิม ต้มเลือดหมูต้องทานไม่เยอะหรอกพี่น้องเพราะว่ามันไม่ร้อนไม่แซ่บนะพี่น้องต้องไปอุ่นให้มันร้อนๆนะ ทานหน่อยเดียวแหละ ชิมเท่านั้นแหละ ได้แต่ต้องอุ่นร้อนๆพี่น้อง ทุกท่านจับมือมาทีนี้เด้อพี่น้อง นี่ ปลานิลย่าง ไม่แกะน้ำจิ้มเลย ผัดกะเพราเจ้านี้อร่อยพี่น้อง กะเพราหมู แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย กินไปก็กลัวไปนะใส่ปลาร้าแน่นอน ไม่ต้องกินน้ำมันนะ <laughs> ย่องๆนะพี่น้อง น้ำมันก็อร่อยนะเป็นใบยะนาง แกงอร่อยนะ มันจะเห็ดนะพี่น้องเนาะ น้ำใบยะนางต้องทานก็ได้หรอก เห็ดฟางลูกใหญ่นะพี่น้องเอ้ย นี่ตักจังสี่เด้พี่น้อง ถ้าโบราณเขาว่าอะไรนะพี่น้องกินไม่กินน้ำมันเขาเรียกอะไรพูดยังไงนะ <laughs> ไม่ต้องกินน้ำมันนะพี่น้องไม่ต้องทานน้ำมันนะ <laughs> เอาแต่เนื้อ นี่น้ำใบนางมันอร่อยนะแต่ว่าไม่ต้องนะพี่น้องเอาท่านี้ก็พอแล้วหน่อไม้สดนะเนี่ยแกงหน่อไม้สดนะพี่น้อง ทำอร่อยเจ้านี่คนอีสานขายอ่ะ ซดน้ำลงไปเต็มๆเลยนะพี่น้องต้องซดน้ำมันหรอก จะอร่อยมาก ใส่เห็ดฟางเห็ดหูหนูพี่น้องเห็ดเข็มทองด้วยนะ แกงหน่อไม้สด ใส่ใบยะนาง ปลาย่าง ขายไม่ออกจะทานตอนบ่าย ทานแต่กะเพรากับพวกแกงจืดนี่ก่อน กับแกงหน่อไม้ก่อน แล้วเอาแช่ตู้เย็นแล้วก็อุ่นได้พี่น้อง กินผักด้วย งั้นเลี่ยนไหมต้องทานผักด้วยนะ ผักยุงล่างไม่ได้ขึ้นโชว์หรอกพี่น้อง <laughs> โต๊ะมันแคบ คนชอบทานผักอะเนาะ ทานข้าวไรเบอร์รี่ ทานผักมั่วพี่น้องดูนี่ ผักใบบุกก็มีเนี่ย ภาษาอีสานเขาเรียกอะไรนะใบบุกพี่น้องใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย นี่ภาษาไทยเขาเรียกใบบุกนะพี่น้อง คนอีสานแท้ไม่รู้เลย <laughs> ลูกครึ่ง พ่อแกก็เก่งนะไปได้แม่คนอีสานนะพ่อแกเป็นคนไทยแท้ๆนะคนฉะเชิงเทราคนเปริวนะ ไทยแท้ๆเลยนะพ่อนี่ ไปได้แม่คนอีสาน สงสารแต่แกทานข้าวเหนียวไม่เป็นเด้พ่อนี่ เคยเล่าให้ฟังคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะพี่น้อง แกทานข้าวเหนียวแล้วแกร้อนคอแกบอก เออแปลกไหมอ่ะ แกทานข้าวเหนียวไม่ได้ อร่อยจริง ทานข้าวเหนียวแล้วร้อนคอแกว่า อยู่ไม่ได้เลยนะคำเดียวแกโอ้โหวิ่งหาน้ำกิน คนเขาไม่เคยทานอ่ะเนาะแปลกมากเลย ก็เราที่ทานได้นะพี่น้อง แล้วก็ถามว่าพ่อมันเป็นยังไงแกบอกร้อนคอมากเลยแกบอก แล้วก็งงมากเลย แกก็ไม่ทานนะแกไม่ทานแกก็มอง สงสารแกนะ ทานข้าวเหนียวร้อนคอเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ คงจริงอ่ะ คนเขาไม่ถูกกันเนาะว่าไม่ได้ ทานข้าวเช้าไม่เสร็จเลยพี่น้องเอ้ย ทานไปคุยกับพี่น้องอย่างนั้นแหละ จะได้มีคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคลิปตอนเช้าเราเห็นที่พามซื้อข้าวแค่นั้นแหละกับอันนี้แหละ ลงให้พี่น้องชม ป้าดพี่น้อง เพื่อนห้องอีกอย่างนะอัน กินแต่เนื้อไม่กินน้ำภาษาอีสานเขาเรียกอะไรวะกินไม่กล้ากินน้ำอ่ะเขาจะมีคำไอ้นั่นของเขานะเนาะ เขาเรียกคำศัพท์อะไรนะ กินเนื้อกลัวน้ำอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคนโบราณพูดนะ นี่แหละใช่เลยพี่น้องเพราะว่าน้ำ เขาใส่ปลาร้าเลยแน่นอนชัวร์ถ้าซดนี่เต็มๆเลยนะพี่น้องแต่อร่อยมากเลยนะเนี่ย ใบยะนางด้วยเข้มข้นกินแล้วมันอร่อยมากแต่ว่าเราไม่ต้องซดหรอกเอาแค่นี้ก็พอละ <laughs> พอให้ทานได้ก็เอาแล้ว แต่บ่อยๆก็ไม่ได้นะพี่น้องนานๆทีนึง มีบวบด้วย ยายคนนี้เก่งๆหน่อไม้อร่อย คนอุบล คนอีสานทำข้าวเก่ง เหมือนน้องคนนึงอยู่บางบัวลำพูนะ คนทางอีสานนี่บางบัวลำพูนะทำข้าวอร่อยเนาะ ให้แกงอีสานมันแกงอร่อยทุกอย่างเลยนะพี่น้องอู้คนอะไรไม่รู้ ถามว่าทำยังไงอร่อยจัง ทำแบบไหนทำยังไงอร่อยจัง <laughs> มันก็ตอบไม่ได้ <laughs> มันหมดกับหัวเราะ <laughs> พวกเราทานแล้วอร่อยมากอะ ข้าวมันแกงอีสานนะพี่น้องอร่อยทุกอย่างเลยไอ้คนคนนี้มันทำข้าวเก่งจริงยอมรับเลย ถ้าเราไปด้วยกันนะเขาบอกว่าน้อง แกงหน่อไม้ให้ทานหน่อยมันขูกปีกพวกเราก็เป็นลูกมือเนาะ แป๊บเดียวพี่น้องได้ทานแล้วอร่อยมากเลย ไม่รู้มันทำยังไงคนมันมีฝีมือเนาะ เออแปลกจริง ทานไม่อร่อยพี่น้อง ทานหมดข้าวเสียดายข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวไรเบอรี่ก็แพงแพงนะพี่น้องเอ้ย กิโลเป็นร้อยนะพี่น้อง กิโลร้อยกว่าข้าวไรเบอรี่เอามาผสมกับข้าวกำแดงนะพี่น้อง ข้าวหอมข้าวกำแดงนะพี่น้องเอาผสมกันนะ ซื้อข้าวหอมข้าวกำแดงมา5 กิโลถุง5 กิโลใช่ป่ะ แล้วก็ซื้อข้าวไรเบอรี่มากิโลหนึ่งแล้วมันผสมกันนะพี่น้อง ต้องผสมอย่างนั้นแหละ กิโลละ199บางทีกิโลร้อยกว่ามันก็ลด แล้วแต่วันนะแล้วแต่เดือนนะพี่น้อง บิ๊กซีอ่ะ ข้าวไรเบอรี่อ่ะ กิโลร้อยกว่าบาทเอาผสมกัน ข้าวกล้องข้าวกำนี่ก็แดงมันก็เหลืองอะเนาะ มันก็เข้ากันพอดีเลย ข้าวไรเบอรี่เป็นสีดำไง ข้าวกล้องกับข้าวกำนะมันแดงมันก็มีเหลืองแดง ขาว สามอย่างผสมกันนะพี่น้อง แล้วมันเป็นสีนี้ อากาศร้อนนี่ทานข้าวไม่อร่อยนะพี่น้องเนาะ เย่จัง โอ้ย เนี่ยซุยหมดข้าวอันเนี้ยพี่น้องนี่ เสียดายมัน โอ้ my god โอ้ขอโทษทีด้วยพี่น้องเอ้ยชนโต๊ะชนโต๊ะ ปกเลยพี่น้องเอ้ย ทานต้มเลือดหมูนี่พี่น้องแกงหน่อไม้ก็เท่านั้นแหละ มันก็ไม่ร้อนมันก็ไม่ work นะพี่น้องเนาะ แค่ไปอุ่นอากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ยไม่ไหว มันจะสว่างได้เท่านี้นะพี่น้องเนาะสว่างแล้วนะพี่น้องเนาะ ดูกล้วยเขากล้วยหอม ซื้อมาก็จะดำเลยไม่ดำเลยข้าวโพดต้มเลยนะพี่น้องนี่ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดต้ม มานี่กินกล้วยหอมทุกวันเลยพี่น้องซื้อมาเป็นหวีนะเราแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าเราแช่ตู้เย็นไว้นะพี่น้องมันจะไม่สุกเร็วนะมันจะไม่ดำเราค่อยๆทยอยทยอยทานนะพี่น้อง ถ้าไปข้างนอกมันสุกเลยมันดำหมดเละหมดพี่น้อง แต่ถ้าตู้เย็นมันทานได้หลายวัน กล้วยมันจะสุกช้า อีกหน่อยหนึ่งอ่ะพี่น้อง ใครกะว่าเอาหน้ามันดิพี่น้อง มือนี่ก็มีแต่เส้นเนาะ <laughs> เห็นมือแล้วก็แสลงใจนะพี่น้อง เพราะมอเตอร์ไซค์คันเดียว ซ่านักพากันซ่านักพี่น้อง ดีแล้วแขนขาไม่หักเนาะ จากมือสวยๆกลายมือเส้นขึ้นเต็มเลยนะพี่น้อง เป็นปมด้อยเลย แซ่บๆลูกโดด เผ็ดนะเนี่ยออกมา แสบหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศก็ร้อน ดูพี่น้องตึกถล่มก็สงสารเนาะพี่น้องเนาะ สวดมนต์ก็อธิษฐานให้เขาด้วยนะพี่น้องเอ้ย สวดมนต์ก็สวดชินบัญชรแล้วก็อธิษฐานให้เขาด้วยนะ ให้จิตวิญญาณเขาหลุดพ้นจากตรงที่ปรักหักพังเนาะพี่น้องเนาะสงสารเนาะให้เขาหลุดออกมา จะได้ไปหาพ่อแม่พี่น้องเขานะพี่น้องจะได้ขึ้นสวรรค์เนาะ อธิษฐานให้เขาด้วยเลยพี่น้องเอ้ยสงสารเขา สวดชินบัญชรเสร็จอ่ะ ก็เอ่ย ให้เขาพี่น้องกรวดน้ำให้เขา เขาคงจะได้รับเลยเนาะหลวงพ่อบอกว่าสวดแล้วก็ทำอย่างนี้เขาได้รับ เขาก็ได้รับแหละหลวงพ่อบอกว่าเขาได้รับแน่นอนเราคิดว่าเขาได้รับนะพี่น้อง เขาจะได้หลุดพ้นจากตึกนั้นนะที่ทับเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ช่วยได้เท่านี้แหละเราสงสารเขาแล้วเราสวดชินบัญชรเสร็จเราก็แผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้นู่นนี่นั่นนะพี่น้องญาติพี่น้องทุกคนแหละให้เพื่อนๆพี่น้อง อยู่ต่างประเทศ FC เหมือนกันก็อธิษฐานให้ทุกคนนะพี่น้อง มาจักรวาลในโลกนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลวงพ่อท่านบอกว่าเขาได้รับทุกคน บุญบารมีเขาจะ มีความสุขความเจริญนะพี่น้อง แต่เราคิดว่าได้รับนะพี่น้อง แล้วแต่คนเชื่อนะพี่น้องเนาะ ทานแล้วก็แซ่บหลายนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งอันนี้พี่น้องจะเบิ่งอันนี้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ อิ่มแล้วพี่น้อง ขอคุยกับพี่น้องแป๊บนึงโมโมก่อนนะพี่น้องนะดูชมพู่นะ ไม่อยากให้เห็นมีดอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยว ผ่าก่อนนะพี่น้องให้ดูชมพู่ อู้เกือบโดนมือพี่น้องเอ้ย วางนี่ โต๊ะมันมองเห็นเท่านี้ นี่เดี๋ยวพี่น้องจะชิมดูนะว่ามันหวานไหม ชมพู่ ผ่าลูกหนึ่งเนี่ย อร่อยพี่น้อง หวานอมแบบเปรี้ยวๆหน่อยๆนะ ใช้ได้เลยนะ คนขายว่าอร่อยนะเจ๊ อร่อยนะเจ๊ บอกเรียกเราเจ๊ นี่เดี๋ยวพี่น้องจังซี่นี่ เอาไส้เอานิดเดียวพอ เสียดาย แซ่บนะพี่น้อง เออ ดูงี้ซื้อมา 2 กิโลพี่น้องเอ้ย อร่อยจริง ซื้อมากิโลเดียว กิโล 50 บาทเอง จะมีอะไรจะให้พี่น้องดู เอาจานข้าวออกก่อน มีอะไรมาโชว์ เดี๋ยว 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 พี่น้อง แป๊บแป๊บ ให้พี่น้องดูอ่ะ นี่ น้องเห็นแตงโมไหม จะให้พี่น้องดูเนี่ย เดี๋ยวเถิบปลาไปก่อนอ่ะ เถิบแกงไปก่อนอ่ะ เถิบข้าวโพดไปก่อนอ่ะ เถิบทางนี้เลยเอา ให้พี่น้องดูนี่ นี่ซื้อแตงโมมา จะมีอะไรให้พี่น้องฟัง น้องเห็นไอ้นี่มันไหม เนี่ย ข้อมันจะเหี่ยวอย่างนี้นะพี่น้อง ถ้าแตงโมมันสุกนะ นี่ แล้วพี่น้องต้องดูนะว่านี่เป็นลูกชาวสวน แต่ก่อนพ่อปลูกแตงโมขายนะพี่น้อง บ้านเป็นสวนเลยนะ แตงโมเป็นสวนเป็น 10 ไร่เลยนะพี่น้อง เป็นเด็กน้อยอ่ะ นี่พี่น้องดูนะ เออ เดี๋ยวโดนแกงหก นี่พี่น้องดูลูกมันเห็นไหม เห็นลูกมัน มันจะเงาพี่น้องเห็นไหมเนี่ย นี่ ถ้าพี่น้องจะซื้อแตงโม ถ้าพี่น้องต่างประเทศคนไหนที่ว่าไม่มีสวน อาจจะไม่รู้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องต้องดูก่อนนะ ถ้าพี่น้องเห็นไอ้เนี่ย เห็นไหม อันนี้ที่ข้อมันนะ ถ้ามันยังไม่เหี่ยวเป็นสดๆ พี่น้องอย่าไปซื้อนะ มันยังไม่สุก มันจะไม่แดง มันจะไม่อร่อย เออ แล้วดูลูกด้วย ดูลูกด้วยดิ ดู ให้ดูลูก อ่ะ นี่มอง มอง มอง นี่ลูกนี่ เนี่ย เห็นไหมเสียง เสียงมันป๊อกป๊อกป๊อก เสียงมัน ถ้ามันสุกนะ เสียงมันเป็นอย่างนี้ จะลืมบอกว่า ถ้าเสียงไม่สุกอ่ะ มันเป็นแบบว่าก๊อกก๊อก เสียงมันไม่ก้องนะ นี่ นี่ เสียงมันก้องก้องนะพี่น้อง คือว่ามันสุก มันสุกแล้ว ถ้าเสียงเคาะไปกักกักกัก คือแน่นๆนะ ไม่ใช่นะพี่น้อง นี่ ลูกมันเงา พี่น้องเห็นไหม มองดีๆนะ ลูกมันเงา นี่ นี่ ดูเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคนไหนที่ว่าซื้อยังไงแตงโมจะรู้ไง แตงโมสุก เออ แต่ก่อนไม่รู้หรอก เป็นเด็ก พ่อไปอยู่สวนแตงโม พ่อเฝ้าแต่สวนแตงโมกับพี่ชายสองคน นี่ พ่อว่า ถ้าแตงโมอ่ะ มันเริ่มเหี่ยวแล้ว ข้อมันเริ่มเหี่ยวแล้ว เก็บมาได้เลย เขาบอก มันสุกแล้ว เขาบอกมันแดงนี่พี่น้อง อันเนี้ย มันแดงนะเนี่ย ข้อมันแดง จะผ่าให้พี่น้องดูเลยดีกว่า นี่ มาเด้อ อธิบายให้พี่น้องดู เห็นน้อง พี่น้องซีน้องคนนั้นน่ะ ชื่ออะไรเนาะ ลืมชื่อละ แกซื้อแตงโมมา มันไม่สุกพี่น้อง มันไม่แดงอะ คือว่า จำไว้นะเนี่ยน้องชื่อน้องอะไรนะที่ไม่รู้เป็นฝรั่งอ่ะลูกสองคนน่ารักรักนี่นี่ถ้าน้องไปซื้อน้องดูตรงนี้นะนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ มันเหี่ยวแล้วเนี่ยมันเหี่ยวคือมันสุกนะจ๊ะ นี่เห็นไหมมันเหี่ยวมันสุกแล้ว ถ้าไอ้ข้อมันสดๆพี่น้องอย่าไปซื้อนะที่มันยังอวบๆอยู่น่ะอวบๆเลยอ่ะเหมือนเราเก็บผักเห็นไหมใหม่ๆอย่างนั้นไปซื้อนะ มันไม่แดงแล้วก็มันไม่หวานแล้วก็ไม่อร่อยนะจ๊ะ อันนี้แน่นอนค่ะ นี่ผ่าให้ดูด้วยพี่น้องเด้อ ไว้ต้องแช่ตู้เย็นอยู่ดีต้องผ่าให้ดูเลยพี่น้อง โอ้ my god โอ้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 โต๊ะจะล้มเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องดูนะว่ามันสุกไหมนี่แวบ นี่พี่น้อง เนี่ยขนาดว่าข้อมันเหี่ยวแล้วนะมันยังขนาดนี้เลยพี่น้องนี่มันยังไม่แดงมากเท่าไหร่เห็นไหมนี่นี่โอเคอยู่นะพี่น้องเห็นไหม นี่ ข้อมันเหี่ยวแล้วนี่ถ้าไม่เหี่ยวก็หนักกว่านี้นะพี่น้องนี่ มันก็แดงอยู่นะพี่น้องนี่ เห็นไหม นี่ แสดงแตงโมเนี่ยมันยังไม่เก๋มากเท่าไหร่นะก็ไม่รู้เลยแต่ว่าถ้าเหี่ยวนี่โอเคน้องถ้าไม่เหี่ยวหนักกว่านี้เลยพี่น้องนี่นี่ สงสัยแตงโมไม่ค่อยแดงแล้วพี่น้องนะไม่ได้แบบนี้ นี่ค่ะ พี่น้องเป็นอย่างนี้ นี่แหละ สังเกตนะลูกมันจะเงาเงาอ่ะนะเงาเงานะพี่น้องลูกมันเงาเงา อุ้ยข้อเหี่ยวเหี่ยวนะพี่น้องซื้อเลยนะไม่ต้องว่าทำไมข้อเหี่ยวจังไม่ใช่นะพี่น้องเหี่ยวเหี่ยวอะไรซื้อไปเลยนะมันสุกอร่อยพี่น้อง เออนั่นแหละ บางคนเขาไม่มีสวนนะแต่เรามีสวนนะแต่ก่อนเราเป็นเด็กเราเฝ้าสวนแตงโม สองคนพี่ชายนะจะเล่าพี่น้องฟังพ่อบอกว่าพ่อเขาเป็นชาวสวนนะเนาะ เขาบอกว่า ไอเดือนกับ พี่เฝ้าสวนนะนี่ชื่อเดือนนะเฝ้าสวนกับพี่นะลูก พี่ชายก็อยู่ป.4เราก็อยู่ป.2เนาะ <laughs> มันตลกนะพี่น้องจะอะไรฟัง นี่จะเล่นโชว์ตรงกลางเลยจะให้ดูนะพี่น้อง สองคนพี่ชายแล้วก็นั่งเฝ้ากลางวันกลางวันถึงเที่ยงเนาะมันร้อนเขาจะมีซุ้มให้เรานั่งแอบเฝ้าสวนแตงโมว่าลูกมันเยอะกูคนอยากขโมยเก็บนะพี่น้องสมัยก่อนกำลังจะเริ่มสุกแล้ว พี่น้องให้ชิมดูนะนี่ชิมดูก่อนนะเจาะตรงกลางเลย หวานไหมน้อง เพราะว่า แตงโมลูกนี้ ก็คงเก็บนานแล้วแหละ <coughs> มันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้เนาะถ้าบางกรรมพันธุ์จะแดงเจ็ดกันนี่อีกนะ บัดทีนี้ เล่าพี่น้องฟังกันนะเล่าไปทานข้าวเสร็จแล้วโม้ก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยลากันนะพี่น้อง พี่ชายกันว่าพี่เลิศชื่อพี่เลิศเนาะเขาเสียแล้วเนาะเขาเสียแล้วเป็นมะเร็งตับ เขาว่าเดือนกินแตงโมไหมกินสิพี่บอก เขาว่าไปเอาลูกใหญ่ๆเลยเนาะบอกเออนู่นน่ะพี่ชายก็เดินไปตรงกลางไร่เลยเดินไปลูกโอ้ใหญ่มากพี่น้องใหญ่ ลูกเนี่ย ใหญ่ใหญ่เท่านี้พี่น้องใหญ่นะใหญ่นะโอ้โหลูกนั้นกี่กิโลใหญ่จริงๆมาทุบเลยนะพี่น้องโผโผที่ดิน <laughs> แดงครึ่งลึงอร่อยมาก สองคนพี่น้องนั่งกินเอามือโกยเป็นเด็กน้อยอะเนาะ เออ เอาลูกใหญ่ที่สุดอะในสวนอะนะ ลูกใหญ่ๆ พี่ชายบอก <laughs> สวนของเราเองอะเนาะ ว่าเป็นเด็กสนุกพี่น้องเอ้ย เป็นเด็กน้อยอะไรก็สนุกอะเนาะ มาเล่าความหลังให้พี่น้องฟัง โม้เสร็จแล้วก็จะไปแล้วนะคะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องเด้อ เดินทางไปไหนปลอดภัยอันตรายสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองทุกคนนะพี่น้อง คนไหนที่พ้นแล้วก็ปังๆ มีเงินมีทอง คลิปก็มีคนชมเป็นล้านวิว ล้านวิว ร้อยวิว พันวิวเนาะพี่น้องเนาะ ล้านวิว ล้านวิว หมื่นวิวนะพี่น้องเนาะ คนไหนที่ยังไม่พ้นอย่างเดือนนี้ก็สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะพี่น้อง สู้ๆ ไปค่ะ วันข้างหน้า เพราะว่าเราเดินหน้าสักอย่าง เดินหน้าไม่ถอยหลังนะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวก็ถึงปลายทางของเราเนาะพี่น้องเนาะ คนเรา ถ้าเราพยายามสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำเร็จแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย